รองผู้ว่าราชการจังหวัด ท่านปลัดจังหวัด หัวหน้า
ท่านอำเภอ ผู้เข้าร่วมกิจกรรมทุกท่านกระผม
เป้าหมายเพื่อประโยชน์สุขของประชาชน
และป้องกันตนเอง ให้เกิดการมีส่วนร่วม
ที่ได้มาพบกับคณะกรรมการหมู่บ้านของทุกอำเภอในเขตจังหวัด
จิตสาธารณะเพื่อสาธารณประโยชน์ ความผาสุกเลือกหมู่บ้านเข้มแข็ง ตามแนวทางแผ่นดินธรรมประสงค์ของการจัดกิจกรรมดังนี้ หนึ่งโครงการคัดเลือกหมู่บ้านเข้มแข็ง ตามแนวทางแผ่นดินธรรมแผ่นดิน
การเป็นผู้นำ ปัจจุบันบ้านหนองโขงมีนางสาวกิติกาญจน์ ชื่นกลิ่น ดำรงตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ หนึ่ง ตำบลบ้านจาก
กม ครับเราจะเห็นได้ว่ารัฐบาลเองนายกรัฐมนตรี เนื่องในโอกาส วันคณะกรรมการหมู่บ้านกเก้ามีนาสองพันห้าร้อยหกสิบห้า การพัฒนาความเจริญต่อเนื่องในระดับพื้นที่อย่างเข้มแข็ง มีส่วนสำคัญในการขับเคลื่อนการบริหารจัดการ เพื่อแก้ไขปัญหาและกำหนดแนวทางการพัฒนาชมคณะกรรมการหมู่บ้านทุกท่าน ที่มุ่งมั่นตั้งใจการ เพื่อร่วมกันพัฒนาหมู่บ้านสังคม
ทางนี้ครับ โอเคครับ นี่ครับ โอเคครับ โอเคครับ ทางนี้ครับ
สามรางวัลนี้นะคะจะได้โล่พร้อมประกาศนีย
โอเคครับ ครับ โอเคครับ โอเคครับ ค้างครับ ค้างครับดูใส่ก่อนเลยครับ มาได้เลยครับ ไม่ได้เลย